ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานาน
ครบทุกรส สดทุกเรื่อง เมืองท่องเที่ยว เที่ยวสุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ โดยความร่วมมือระหว่าง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรี ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการชูอัตลักษณ์ท้องถิ่น สร้างดุลยภาพทางเศรษฐกิจ ครบทุกรส สดทุกเรื่อง เมืองท่องเที่ยว ต้องเที่ยวสุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ ถึงห้า
รี เมืองสุพรรณเขาเรียกกันบรรหารบุรี
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการเที่ยวสุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ นะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ควบคุมการผลิตรายการโดยนางอรวินบุตรวงศ์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะซึ่งในส่วนของรายการเที่ยวสุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ เนี่ยก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างสวทสุพรรณบุรีและก็สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะในการที่จะส่งต่อเรื่องราวดีๆเรื่องของการท่องเที่ยวที่จะเชื่อมโยงโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวที่ตอนนี้สถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายละนะคะเรื่องของการท่องเที่ยวนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็จะสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยของเราได้อย่างดีทีเดียวแล้วก็สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเป็นจำนวนมากนะคะวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆที่จะนำมาฝากมากมายทีเดียวแต่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะแล้วช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ
จังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมมือกับอพทผลักดันอุตสาหกรรมทางดนตรีของกลุ่มผู้ประกอบการ ภายในจังหวัดสุพรรณบุรี ส่งเสริมเอกลักษณ์ทางด้านดนตรี สืบสานตำนานแห่งบทเพลงที่ทรงคุณค่า ให้ชาวโลกได้รู้จัก ผลักดันคนดนตรีรุ่นใหม่ ให้ก้าวเข้าสู่เมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรี สุพรรณบุรี City of Music สุพรรณบุรีสู่เมืองดนตรีโลก
มนเมืองฝัน สุพรรณบุรีเขามีของดี
ค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้นะคะช่วงของรายการเที่ยวสุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ นะคะจะพาเที่ยวไกลนิดนึงแต่ว่าจะไกลอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทางด้านของท่านทันตแพทย์อนุศักดิ์คงมาลัยนะคะตอนนี้คุณหมออยู่ในสายด้วยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณเล็กครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะกลับมาเจอเจอในช่วงของรายการเที่ยวสุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ เที่ยวไกลนะคะวันนี้
สุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ เที่ยวไกลใช่แน่นอน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการเปิดศักราชของการท่องเที่ยวที่เราคงต้องเตรียมตัวกันพอสมควรทีเดียว
ค่ะ
นะฮะแล้วการเตรียมตัวอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปร้องขอใคร เตรียมตัวด้วยตัวเองเตรียมตัวด้วยความรู้ความเข้าใจ
อืม
หรือไม่ก็เตรียมตัวด้วยการคอนแทคกับสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหรือสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเรานะครับที่เรามีกันอยู่นี่แหละ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ส่วนทางภาครัฐเนี่ยแต่ละหน่วยงานใครจะทำอะไรยังไงเดี๋ยวเขาก็จะมาว่ากันเอง แต่ว่าเราทำตัวของเราให้พร้อมเราดูแลตัวเองตัวเราเองให้ดี
อืม
นะครับ
ค่ะ
สำหรับผู้ประกอบการส่วน พี่น้องท่านผู้ฟังที่ คนท่องเที่ยวหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็เตรียมตัวเพราะเนื่องมาจากว่าเท่าที่ส่งสัญญาณกันมาก็คือ ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่าองค์การอนามัยโลก ก็ส่งสัญญาณในการที่จะ ลดระดับของการเฝ้าระวังหรือว่าการป้องกันชนิดที่เข้มงวด ลงเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยวงการของการท่องเที่ยวก็คงจะมีลักษณะว่าถ้าออกอยู่ในพื้นที่โล่งกลางแจ้งอะไรเนี่ย
อืม
ก็คงเดินกันไม่ต้องสวมแมสแต่ว่าพอเข้าในที่ที่แออัดหรืออะไรไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมห้องอาหารอะไรต่ออะไรเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ไม่ได้เปิดปากทานอาหารหรืออะไรเขาก็จะ ใส่แมสกัน
อื
นะครับในทุกๆที่
ม ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงในส่วนที่เรามีอะไรจะขายเราก็เตรียมตัวเอาออกมาขายกันนะครับเพื่อที่
อืมค่ะ
เราสามารถที่จะกลับมาดำเนินชีวิตในรูปแบบของการค้าขายที่เป็นปกติใหม่ให้ดีขึ้นทำนองนั้นครับ
อืม อืม ค่ะค่ะ
สู้ๆครับคุณเล็ก
ค่ะค่ะคราวนี้ถ้าพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยถ้ามองภาพรวมในในส่วนของ เอ่อประเทศเพื่อนบ้านเราล่ะคะคุณหมอคะการเชื่อมโยงระหว่างไทยกับนานาประเทศที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรากับเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคือก็นำเรียนท่านผู้ฟังนะครับวันนี้ผม เดินทางมานั่งให้สัมภาษณ์อยู่ที่สิงคโปร์นะครับงานนี้เลยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ด้วยการที่มาศึกษาดูเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวด้วยเรือสำราญ
อืม
นะฮะหรือการเดินทางท่องเที่ยวด้วยเรือสำราญทางน้ำนี่แหละเรือสำราญก็ทางน้ำอะเนาะมันไม่ใช่ทางบก
ค่ะ
ถ้าทางบกมันก็ไม่ใช่เรือ
<laughs> ค่ะ <laughs>
เรือสำราญทางน้ำเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ลำเท่ากับตึกสามชั้นห้าชั้น ตอนนี้เท่ากับตึกสิบห้าชั้น
อืม
นะฮะกว้างและใหญ่มากดังนั้นที่สิงคโปร์เนี่ยเขาถึงมีท่าจอดเรือ
ค่ะค่ะ
ชนิดที่มีคนโดยสารหลายพันคนอยู่บนเรือ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรียกว่าที่เรามาดูงานเนี่ยก็มาชี้ให้เห็นถึงความแตกต่าง
อืม
ระหว่าง สถานีนะครับอย่างเช่นสนามบินดอนเมืองเนี่ยเราเรียก airport แต่อันนี้เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็น
อืม
seaport หรือว่าที่จอดเรือแล้วมันก็จะมี seaport หรือว่าเป็นท่าเทียบเรือทางทะเลเนี่ยที่แตกต่างกันไป
อืม
อย่างของไทยเนี่ยที่จะจอดเรือขนาดใหญ่แบบที่เท่ากับสิงคโปร์เนี่ยยังไม่มีนะฮะไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นสมุยไม่ว่าจะเป็นสงขลา
อืม
จะต้องไปจอดเรืออยู่กลางทะเล แล้วถึงเอาเรือเล็กรับส่งขึ้นมาบนบนบกนั้นการที่จะได้รับนักท่องเที่ยวที่เขามาเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่มากนะครับเท่ากับ
อืม
คฤหาสน์หลังใหญ่ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบหลังใหญ่กว่าโรงแรมที่เราเห็นอยู่บนพื้นดินอีกแต่อันนี้ไปลอยน้ำอยู่
อืม
นะครับแล้วก็เป็นเทรนด์เป็นทิศทางเพราะว่าเราได้มาพบกับเอ่อ
ค่ะ
ไอ ซี เอ นะครับหรือว่าเป็น อะไรนะในในแง่ของการดูแลนะครับในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวทางทะเลนะครับ
ค่ะ
ที่เราสามารถที่จะให้ความเขาเขาให้ความรู้กับเรานะครับทั้งในแง่ของ
อืม
ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการสถานที่ที่เป็น port นะฮะที่เป็นสถานีนะฮะ
ค่ะ อืมอืม
ซึ่งสถานีเนี่ยมีเก้าอี้น้อยมากเพราะว่าเขาถือว่าเขาบอกว่าเดินทางเนี่ยจะต้องเข้าเร็วแล้วก็ออกเร็วออกเร็วนี่คือ สถานที่ที่จะไปนั่งคอยจะไปอะไรต่ออะไรไปอยู่บนเรือหมดเลย
อ๋อ
งั้นการที่จะมีพื้นที่เยอะแยะมีห้องอาหารมีห้องสารพัดสารเพไม่ต้องก็กลายเป็นเหมือนกับที่ที่จะทำแค่เรื่องตรวจคนเข้าเมือง
อืม
กับเรื่องของการตรวจเช็คความปลอดภัยในเรื่องของกระเป๋า
ค่ะ
และแถมกระเป๋าก็ไม่ต้องมีสายพานอย่างเช่นตัวเล็กเดินทางต่างประเทศจะเห็นมีสายพานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็บอกว่าเนี่ยการที่เขาจะมีขีดความสามารถในการแข่งขันได้เขาจะต้องสามารถเชิญลูกค้าหรือว่านักท่องเที่ยวได้วันหนึ่งหลายหลายพันคน
ค่ะ
ในเวลาสั้นๆเพื่อไม่ให้แออัดแล้วก็ไหลผ่านที่เรียกว่า
อืม
True เนี่ยไปได้ตลอดเพราะว่าเนื่องจากว่าทุกอย่างที่เป็นความสะดวกความสบายที่เราเห็นอยู่ในสนามบินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาจับไปไว้ในเรือแต่ละลำหมดแล้ว
อ๋อ
นึกออกไหมครับงั้นการที่เขาจะต้องมานั่งลงทุนทำไม่ต้องไม่ต้องที่สิงคโปร์เนี่ยเราคงทราบดีหลายท่านท่านผู้ฟังทราบดีว่าเมื่อเดินทางมาเราจะพบว่าสิงคโปร์มีแผ่นดินใหม่ที่เขาถมดินมาไม่น้อยกว่า
ค่ะค่ะ
สามสิบสี่สิบ ปีค่อยๆขยายออกไปเรื่อยๆ
อืม โอ
นะเอาหินมาถมเอาหินมาทำแล้วก็ตรงตำแหน่งเนี้ยถ้าใครเคยไปตรงที่เรียกว่าเป็นบาราชหรือว่าเป็น
้
จุดที่ระบายน้ำระหว่างคลองสิงคโปร์กับใน ทะเลเนี่ยนะครับก็จะได้ไปเห็นอย่างเมื่อวานเนี่ยน้ำในทะเลก็จะสูงกว่าในบาราชหรือว่าในในคลองสิงคโปร์
ค่ะ อืม
แล้วคลองสิงคโปร์นี้น้ำนิ่งสวยงามเรียกว่ามีระบบป้องกันมีระบบกรองมีระบบดูแลสิ่งแวดล้อมเป็นความสะอาดที่สวยงามมากเราก็บอกว่าเออบางคนก็บอกสิงคโปร์เหมือนกับบริษัท
อืม
<laughs> ดูแลด้วยบริษัทจึงมีประธานาธิบดีมีนายกรัฐมนตรีแต่ว่าก็เขาก็เพิ่งแยกตัวเป็นอิสระออกมาจากมาเลเซียตั้งปีพันหกร้อย พันเก้าร้อยหกสิบกว่าก็คือ สองพันห้าร้อยแปด ห้าร้อยเก้า
อืม
ห้าร้อยสิบ นี่เอง
ค่ะค่ะ
นะครับเพิ่งไม่นานแล้วตอนนั้นเนี่ยสิงคโปร์ก่อนหน้านั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของของมาเลเซีย
ค่ะ
แต่ว่ามาเลเซียเขาก็ไม่เอาเขาบอกว่าที่นั่นที่นี่ดูแลยากลำบากอยากเป็นอิสระก็เป็นกันไปเลย
อืม
ก็เลยเลยมาอยู่ในมือของคุณเลียกวนยูนะครับ
อืม
ที่มาต่อเนื่องจากคุณสแตมฟอร์ดอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
อันนี้ก็ถ้าใครได้มาเที่ยวนะครับทัวร์เขาก็จะพาไปเที่ยวดูประวัติสิงคโปร์ที่อะไรนะชื่อเก่าๆคงเคยได้ยิน อะไรพาร์คนะครับ
ก็ไม่รู้จักเลยค่ะคุณหมอ
อ้าว นะอยู่ทางตอนใต้
ค่ะ
นะ นั่ง cable car หรือว่า
อืม
เออเป็นนะฮะเป็นกระเช้าลอยฟ้า
อืม
ข้ามไปอ่าจำได้ไหมเอ่ย
ค่ะ ไม่ได้
เป็นสวนสนุกนะครับมีทั้งที่อยู่ของเอ่ออะไรนะการแสดงเดี๋ยวตอนหลังมันก็จะมีพวกอะไรโรงถ่ายหนังมีอะไรต่ออะไรเขาจำลองมาเอาไว้สำหรับให้คนไปถ่ายรูป
อ๋อ
นะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็จะไปอยู่ทางตอนใต้เที่ยวนี้มาผมไม่ได้ไปดูตรงนั้นเพราะว่าเน้นมาดูในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การท่องเที่ยวเรือสำราญทางทะเลซึ่งมันอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติที่วางแผนเอาไว้สำหรับสิบห้าปีที่เหลือข้างหน้าด้วย
อืม ค่ะ
ว่ามันจะเป็นเรื่องของการจัดการท่องเที่ยวที่มีมูลค่าเพิ่มสูงกว่าเดิม
อื
นะครับแล้วก็สามารถที่จะมารองรับคนชั้นกลางที่มีแนวโน้มที่จะมีกำลังซื้อในการที่จะไปท่องเที่ยวทางทะเลอย่างเมื่อวานเนี่ยเราได้เห็น
ม
แล้วเขาไปแล้วเขาไปไหนฮะคุณเล็กไม่ได้ไปไหนฮะอยู่ในนั้น
ค่ะ อืม
อยู่ด้วยกัน งั้นสิ่งที่เหมาะมากก็คือเนี่ยพาคุณพ่อคุณแม่นะฮะที่สูงอายุแล้วลูกหลานอายุสามสิบสี่สิบมีหลานแล้วหรืออะไรก็ประสบความสำเร็จจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวก็ได้แสดงความกตัญญูแบบนี้แหละ แล้วก็มาแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันคือแทนที่จะไปเที่ยวทะเลเที่ยวที่โน่นที่นี่แล้วก็ต่างคนต่างออกไปบ้างหรือว่าอยู่กันบ้างนิดหน่อยอันนี้อยู่แต่ในเรืออย่างเดียวแล้วก็เรือก็จะไปเรื่อยๆไปเทียบเรือที่โน่นที่นี่ที่นั่น
อืม ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อย่างในเมืองจีนเนี่ยเขาก็จะมีในแม่น้ำอย่างซีเกียง
ค่ะ
แต่ว่าเรือเนี่ยเขาไม่ได้ใหญ่เท่าที่เรามาดูวันนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
เพราะเรือถึงแม่น้ำแยงซีก็ถือว่าใหญ่มากนะมี ทั้งสี่ห้าหกเจ็ดชั้นเนี่ยนะเขาไม่เบาละแต่ว่านี่มันเป็นสิบชั้น
ค่ะ
แล้วก็จอดอยู่ในท่าเทียบเรือที่เขาเรียกว่าเป็นท่าเทียบเป็นพื้นที่ที่ถมดังนั้นคุณจะต้องการกี่ร้อยกี่ ก็ไม่แน่ใจว่ามันลึกจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่นะครับเอ่อเท่าไหร่แต่ว่าก็ถือว่าสูงมากเพราะเราต้องกินน้ำลึกมากนะครับแล้วเรือก็สามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
เข้าออกตรงนี้ได้อย่างสะดวกเพราะเขาจะวิ่งอยู่ระหว่างถ้าเป็นเอเชียตะวันออกเนี่ยมันก็จะมีที่ไหนบ้างมีที่ ญี่ปุ่น มีที่ไต้หวันมีที่เซี่ยงไฮ้จีนอะไรพวกนี้นะครับแต่พอมาลงมาทางแถบไทยเนี่ยมีที่มาเลเซียและสิงคโปร์แต่ไทยยังไม่มี
ค่ะ อืม
เมื่อวานนี้คุยกับตัวแทนที่เขาเป็นผู้ขายทางฝั่งสแกนดิเนเวียนเนี่ยเป็นฝรั่งผู้หญิง นะครับเขาบอกว่าชอบเมืองไทยมากเลยและเป็นโอกาสดีๆมากเลยที่ทางคณะกรรมาธิการท่องเที่ยวของวุฒิสภาเราได้มาดูงาน แล้วเขาก็คาดว่าจะได้มีโอกาสพูดคุยกับทางภาคเอกชนของเราแล้วก็โดยการสนับสนุนเชิงนโยบายของกรรมาธิการท่องเที่ยวที่ศึกษาแล้วเดี๋ยวก็จะสรุปให้ส่งให้กับรัฐบาลส่งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไปดำเนินการซึ่งอันนี้ต้องนำเรียนท่านผู้ฟังว่ามันจะต้องเป็นนโยบายระยะยาวปานกลางไม่ใช่แค่ปีสองปี
ค่ะ
มันยาวปานกลางก็คือตั้งแต่ห้าปีขึ้นไปถึงตั้งถึงสิบห้าปีนี่แหละก็อยู่ในยุทธศาสตร์ชาตินะครับ
อืม ค่ะ
และตรงนี้ก็นำเรียนต่อท่านฟังว่าถ้าลูกหลานเนี่ยไปเรียนพาณิชย์นาวีไปเรียนเรื่องของการท่องเที่ยวในอีกรูปแบบหนึ่งเป็นรูปแบบใหม่ๆเนี่ยก็นี่คือใช่ของอนาคตทั้งนั้นเลย นะฮะมันเคยมี ไปเรียน นิเทศศาสตร์เรียนสาขาโน้นนี้แล้วก็ไปเป็น สจ๊วตใช่ไหมครับไปเป็นพนักงานดูแลบนเครื่องบินอะไรโอ้โหเป็นแอร์โฮสเตสตอนนั้นเป็นที่น่าภาคภูมิใจเนี่ยเทรนด์ในธุรกิจใหม่มันก็กำลังจะมานะครับในลักษณะแบบนี้ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยมีผู้ประกอบการที่พร้อมนะครับรวมทั้งร่วมทุนกับต่างชาติด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมาทำธุรกิจนี้กันก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้เรา ได้มีมิติใหม่ๆเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเราก็จะเสียโอกาสเพราะอะไรไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ความต้องการเนี่ย จากทางฝั่งอินเดียเนี่ยเยอะมากนะคุณเล็ก
อืม
เอาว่าถ้าคุณเล็กไปเดินเยาวราชวันนี้
ค่ะ
เดินในแถววัดไตรมิตรวันนี้ คุณเล็กจะเห็นนะท่านผู้ฟังก็จะเห็น ชาวอินเดียมาเดินเต็มไปหมด
ค่ะ
ขณะเมื่อวานที่เดินอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์ที่
อืม
สิงคโปร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะเราก็จะพบแม้กระทั่งชาวเนปาลเนปาลนะครับ
อืมค่ะ
มาคุณพ่อคุณแม่ก็ดูเหมือนชาวบ้านมากเลย มีการใส่หมวกกลมๆนะเป็นแบบชาวนั่นแต่ใส่เสื้อยืดธรรมดา ลูกสาวก็ถ่ายรูปให้มากันสามคนพ่อแม่ลูก เขาบอกเอออยากจะถ่ายไหมเดี๋ยวผมไปถ่ายให้สามคนให้ลูกสาวไปยืน
ค่ะ
โอ้ยเขาก็ขอบคุณเราก็บอกขอบคุณแล้วไม่เป็นไรหรอกไปเที่ยวเมืองไทยบ้างก็แล้วกันนะ
<laughs> ขายของเลย
ขายของ
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็ก็ไม่อืม
คือเขาก็น่ารักกันนะ
ค่ะค่ะ
เราก็ดู เรียกว่าถ้าถ้าดูเนี่ยจะไม่ออกเลยก็คิดว่าลุงชาวนาชาวไร่ธรรมดา แต่เขาก็มาเที่ยวได้ถึงสิงคโปร์มาจากในบ้านนะครับ
อืม อืมค่ะ
เรื่องตรงนี้เนี่ยกำลังซื้อที่เกิดขึ้น new normal คือหลังจากที่โควิดมันจะผ่านไปแล้วเนี่ยรับรองว่ามันจะมามหาศาล
อืม
อยู่ที่ว่า พวกเราที่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของสถานประกอบการก็ดีหรือว่าพี่น้องประชาชนที่มีการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับเตรียมพร้อมตัวเองมากน้อยแค่ไหน
อืม
ที่จะจัดเวลามาดูแล ต้องยกระดับมาตรฐานเยอะมากเลย
อืมค่ะ
นะครับ สำหรับสิงคโปร์เนี่ยทุกอย่างเขาเขาเขาใช้เงินทั้งนั้นเลย
ค่ะ
นะฮะที่จะทำ ทำสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นมาทำให้ พวกเรานั้นเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่เวลามาเที่ยวก็เออไปไหนก็ไปครับเพราะมันก็เย็นดีมันอยู่ในสภาพที่แวดล้อมที่ได้รับการจัดการที่ดีแม้แต่อย่างที่บอกว่าสถานที่เก่าแก่ที่อยู่ทางตอนใต้สุดของสิงคโปร์คือเซนโตซานะครับเกาะเซนโตซา
ค่ะ
แต่นั้นก็เป็นเป็นสถานที่เก่าแก่ที่ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงโฉมไปเยอะมากเลย
อืมค่ะ
แล้วก็คงคงเรียนเล็กครับว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเย็นๆก็กลับละ นี่กำลังจะเดินทางเข้าไปที่สถานทูตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะ พบกับท่านทูตแล้วก็แลกเปลี่ยนพูดคุยกันจะมีทางทททมาด้วยอะไรด้วยนั่นก็จะมาให้ข้อมูลว่าเออเราจะเตรียมการในเรื่องตรงนี้ยังไงเราจะไปมองว่าโอ๊ยมันเป็นเรื่องของคนร่ำรวยมหาศาลไม่ใช่นะครับ
อืม ค่ะ
เป็นคนชั้นกลางที่มีฐานะที่ขึ้นทั่วประเทศทั้งในจีนทั้งในอินเดียกำลังซื้อมากมายมหาศาล รู้สึกว่าญี่ปุ่นก็จะเปิดการท่องเที่ยวได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลานี้ เราก็เข้าใจว่าของจีนเนี่ยอาจจะสิ้นปีหรือว่าต้นปีหน้าเพราะเนื่องจากว่าประเทศเขาใหญ่มากแล้วก็เขาก็เกรงว่าจะมีปัญหาในเชิงของความมั่นคงของเขาด้วยเขาก็เลยเปิดช้าที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้เดินทางมานี่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเพราะเพียงแค่ว่าถ้าฉีดวัคซีนสามเข็มแล้วนะครับ
อืม
ขึ้นไปแล้วก็จะมีโควิดก็ต้องตรวจเช็ค เอ ที เค ให้เรียบร้อย อันนี้มาบอกว่าตรวจไม่ตรวจไม่สำคัญและที่มาครั้งนี้นะครับมีวัคซีนสามเข็มทุกคนป้องกันตัวเองได้ทั้งหมดแค่นี้จบ
ค่ะ โอ้โอ
นั่นหมายความว่าเราอาจจะไปติดใครจากใครบนเครื่องบินก็ได้อันนี้ต้องเป็นเรื่องที่ระมัดระวัง
้
เราอาจจะไปติดจากใครที่ไปเดินอยู่ที่ตรงไหนถ้าเป็นอยู่ในที่ที่แออัดแล้วเราไม่ใส่แมสก็ต้องเป็นเรื่องของที่เราต้องระมัดระวังตัวเราเอง นะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ขอให้เพียงแค่ว่าเข้าเมืองเขาโดยที่ฉีดวัคซีนมาแล้วก็ตามนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะคราวนี้ถ้ามองย้อนกลับมาในเมืองไทยแล้วคะอย่างถ้าถ้าขมวดปมมาเนี่ยอ่าในในส่วนของตัวกรุงเทพมหานครเองถ้าพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวในส่วนของเรือสำราญเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาของเราเนี่ยก็ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะคุณหมอคะที่เป็นส่วนของ
โอ้อันนี้นี่เท่ากับเป็นเรือจ้างเลยนะตอนนี้
ค่ะ
ที่เราเห็นลำใหญ่ๆขาวๆ
ค่ะ
วิ่งไปวิ่งมาถ้าเทียบกับครูซหรือว่าที่เรียกว่าเรือสำราญขนาดใหญ่เนี่ยอันนี้เท่ากับเป็นเรือลำเล็กๆหนึ่งในสามสิบของไอ้ลำนั้นเลยจริงๆนึกภาพเอาก็แล้วกันครับ
ค่ะ
มันเหมือนเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆเป็นเมืองใหญ่ๆเวลาเขาที่ไปดูเมื่อวานที่ขับนะฮะเขาบอกว่าเวลาจะจัดผู้คนที่จะลงเข้ามาแล้วตรวจคนเข้าเมืองหรืออะไรเงี้ยเขาก็จัดไว้เป็นแถวๆทุกคนก็จะเดินออกมาจากแต่ละพื้นแต่ละชั้น
ค่ะ
แล้วคล้ายๆบอกว่ามากันเป็นมากันเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านนะ
อืม อ๋อ
มาแต่ละซอยอ่ะนึกออกไหม
ค่ะค่ะ
แล้วมันก็จะทำให้จัดเรียงคิวกันได้ง่ายต่างคนต่างก็ลากกระเป๋าของตัวเองลงมา
อ๋อ อืม
แล้วไม่ต้องมีใครมา service เพราะว่าถือว่าถ้า
อืม
service มันจะแออัดแล้วก็วุ่นวายมากนะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการท่องเที่ยวที่แบบค่อนข้างจะช่วยตัวเองนิดนึงพอสมควร
ค่ะ อืมอืม
จะไม่มี วี ไอ พี อะไรมากมายนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าก็พอผ่านตรงตรวจคนเข้าเมืองแล้วอะไรแล้วตรวจกระเป๋าแล้วเรียบร้อยเขาก็เข้าเข้าในเมืองได้เลยนั้นสำหรับเมืองไทยเนี่ยเออมันจะต้องหลายชั้นครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เราได้เห็นก็คือว่าความเชื่อมต่อระหว่างท่าเรือสำราญขนาดใหญ่ยักษ์เนี่ย ต้องมีสนามบินที่อยู่ใกล้ๆเพราะมันจะมีว่าไม่ใช่ว่าเราอยากจะไปถึง
อ๋อ
นั่งเรือไปจากภูเก็ตอ้อมมาแล้วไปถึงสมมุติว่าไปทางสมุยหรืออาจจะไปเลยไปถึงไหนถึงไหนเนี่ยนะครับ เราสามวันห้าวันเราก็เบื่อแล้วอะเล็ก
ค่ะค่ะ
นึกออกไหมครับ
ค่ะ
พอไปขึ้นที่ไหนปุ๊บก็ต้องมีเครื่องบินที่นั่นบินกลับไปหรือจะไปที่ไหนต่อก็ว่าไป
อืม อืม
ส่วนใหญ่จะนั่งเที่ยวเดียวจะไม่มีการไปไปกลับกลับอะไรมันอยู่เป็นครึ่งเดือนไม่เอา
อ๋อ ค่ะค่ะ
ทำนองนั้นแต่
อืม
การหมุนเวียนสูงเนี่ยมันดีเพราะว่าผู้คนเนี่ยมันมันนั่นมาก ดังนั้นตัวแทนที่เป็นตัวแทนขายมาจากทางสแกนดิเนเวียนเนี่ยเขาบอกว่าโอ้เขาอยากมาเมืองไทยกันนะพอพูดถึงจะมีโปรแกรมเมืองไทยรู้สึกจะเป็นเดือนตุลาพฤศจิกายนนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาที่เกาะภูเก็ตเนี่ยนะครับ
อืม
โอ้ยยอดขายเพิ่มขึ้นทันทีเลย
ค่ะ
อะไรทำเพราะบางคนเนี่ยก็จะบินมาเมืองไทยแล้วเข้าภูเก็ตแล้วก็ไปลงเรือแล้วก็ไปต่อหรือ
อืม อืม
บางคนก็มาจากอินเดียแล้วลงเรือมามาขึ้นที่ภูเก็ตเสร็จแล้วก็บินไปต่อ
อืม
อะไรทั้งหมด
ค่ะค่ะ
ตรงนี้คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆว่ามันเป็นความรู้ใหม่ที่ผมเองผมรู้น้อยมากนะฮะในเรื่องนี้
ค่ะ
เคยเดินทางไปลงเรือทาง จากสวีเดน กับเดนมาร์กอยู่ข้ามช่องแคบเล็กๆนั่นก็เขาก็มีมานานสามสี่สิบห้าสิบปี
อืม
แต่ตอนนี้ก็ยังเรียกว่าเป็น baby ไปเลย นี่มันเป็นเรื่องใหม่ๆมากๆเลยครับที่
ค่ะ ค่ะ
จะต้องมีการจัดการ มีการรองรับมีการบริการแล้วแถมจะต้องมีการ วางแผนที่ดีด้วยครับครับ
ค่ะค่ะงั้นฝากส่งท้ายถึงผู้ประกอบการเมืองไทยนิดละกันค่ะคุณหมอคะการที่คุณหมอได้ไป
ก็อย่างที่นำเรียนนะครับ
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวคงกลับไปแล้วก็จะมีการประชุมแล้วก็มีการสรุปข้อข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับอย่างเป็นทางการเพื่อที่จะให้เดี๋ยวจะนำมาเล่าให้ท่านฟังได้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็เดี๋ยวก็ผมต้องเดินทางต่อต้องขอขอบพระคุณมากนะครับที่ให้ความสนใจ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ฟังคะใกล้ไกลไม่สำคัญนะคะอยู่ที่ใจของเราที่เราจะเตรียมความพร้อมนะคะในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวหลังจากนี้ต่อไปอย่างไรมาตรฐานนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเตรียมพร้อมให้ดีค่ะอย่างน้อยๆได้เห็นภาพชัดเจนอย่างที่คุณหมอได้เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะคะว่านักท่องเที่ยวที่เป็นชาวอินเดียชาวเนปาลเนี่ยจะมาประเทศไทยกันเยอะเลยทีเดียวนะคะเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพการท่องเที่ยวที่เป็น ท่องเที่ยวชุมชนวิถีชุมชนเนี่ยก็จะได้รับความสนใจมากมายทีเดียวนะคะวันนี้ช่วงของรายการเที่ยวสุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ หมดเวลาลงแล้วขอบคุณทุกการติดตามรับฟังค่ะเจอเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ